หลังสิ้นสุดฤดูแล้งปี 2565 สำนักงานชลประทานที่ 11 ได้จัดสรรน้ำให้ทุกพื้นที่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ และเกษตรกรประชาชนในพื้นที่ร่วมใจกันใช้น้ำอย่างประหยัด จนผ่านพ้นวิกฤตแล้งมาได้ และยังเตรียมพร้อมบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูฝนที่จะถึงนี้
ในฤดูแล้งที่ผ่านมาครับเราส่งน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรการอุปโภคบริโภคและการผลิตน้ำประปาการรักษาสภาพแวดล้อมและการควบคุมค่าความเค็ม สำนักชลประทานที่ 11 ครับไม่มีแหล่งน้ำต้นทุนเป็นของตนเองโดยมีแหล่งน้ำต้นทุนมาจาก 4 เขื่อนหลักเรารับน้ำตอนบนจากประตูพระศรีเสาวภาคพระศรีสินครับมาทางคลองระพีพัฒน์แยกตกและคลองระพีพัฒน์แยกใต้ ก่อนกระจายน้ำไปยังคลองต่างๆในพื้นที่
ปริมาณฝนสะสมตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเมษายน 2565 ทั้งประเทศไทยมีปริมาณฝนสูงกว่าค่าปกติ โดยกรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายปรากฏการณ์เอนโซที่อยู่ในสภาวะลานีญาจะมีต่อเนื่องไปจนถึงเดือนสิงหาคมของปีนี้ จากนั้นมีแนวโน้มจะเข้าสู่ภาวะปกติต่อไป กรมชลประทานได้สั่งการไปยังโครงการชลประทานทั่วประเทศให้เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด ขณะนี้สำนักงานชลประทานที่ 11 ได้เตรียมแผนบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูฝนในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 11 ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ได้แก่พื้นที่จังหวัดนนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ และพื้นที่บางส่วนของกรุงเทพมหานคร ฉะเชิงเทรา สระบุรี พระนครศรีอยุธยา และนครนายก ปัจจุบันมีการเตรียมความพร้อมคือตรวจสอบความพร้อมการใช้งานของอาคารชลประทาน และสถานีสูบน้ำต่างๆ เครื่องจักรเครื่องมือ ให้พร้อมรับสถานการณ์น้ำในช่วงฤดูฝน
สำหรับการระบายน้ำในช่วงฤดูฝนนะครับ น้ำจากตอนบนจะถูกส่งผ่านประตูพระศรีสินและประตูพระศรีเสาวภาคของสำนักชลประทานที่ 10 ลงมาทางตอนคลองระพีพัฒน์แยกตกและระพีพัฒน์แยกใต้นะครับโดยสำนักงานชลประทานที่ 11 จะลำเลียงน้ำผ่านคลองในแนวตั้งของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษารังสิตเหนือทางคลอง 8 คลอง 9 คลอง 10 และคลอง 13 มาระบายลงคลองรังสิตครับ ก่อนลำเลียงลงสู่พื้นที่ตอนล่างผ่านโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษารังสิตใต้ลงมาทางคลอง 13 14 15 16 และ 17 โดยมีการตัดยอดน้ำออกแม่น้ำเจ้าพระยาทางคลองรังสิตประยูรศักดิ์และแม่น้ำบางปะกงทางคลอง6วาสายล่างคลองบางขนากคลองนครเนื่องเขตและคลองประเวศบุรีลม หลังจากนั้นจึงจะลำเลียงลงผ่านคลองพระองค์ชยานุชิต ก่อนระบายออกสู่อ่าวไทยต่อไปครับ
ปัจจุบันนะครับเราได้มีการเตรียมความพร้อมไว้ล่วงหน้านะครับคือเร่งดำเนินการสำรวจ สภาพอาคารชลประทานทั้งหลายนะครับได้แก่ประตูระบายน้ำสถานีสูบน้ำแล้วก็เครื่องสูบน้ำรวมทั้งเร่งดำเนินการกำจัดวัชพืช ผักตบชวาสิ่งกีดขวาง ทางน้ำในคลองชลประทานทั้งหลายนะครับเพื่อให้สามารถระบายน้ำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
จากมาตรการที่กรมชลประทานมอบหมายสำนักงานชลประทานที่ 11 ได้ทำงานบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆและวางแผนร่วมกับกลุ่มผู้ใช้น้ำเพื่อจัดสรรน้ำให้ทั่วถึงตลอดจนรณรงค์ให้ทุกภาคส่วนตระหนักถึงความสำคัญของการประหยัดน้ำเพื่อให้มีน้ำกินน้ำใช้อย่างเพียงพอในทุกช่วงฤดูกาล